สวัสดีค่ะ เพิ่งจะออกจากรถได้ <laughs> สวัสดีค่ะ
Hi. สวัสดีค่ะ
หลานสาว โอเค ตอนนี้จะมาที่ร้านเฝอ ร้านนี้ร้านนี้ ร้านเฝอจะร้านเฝอย่านั่งก่อน ดูซิจะสั่งอะไรกัน
ป้าจะกินอะไรครับ
กินอะไรดีอ่ะ
กินแล้ว ร้อนเลย
อะไร อันนี้น่าสนใจห้าสิบหก ห้าสิบหก บันเซล บันเซลอันนี้ So what are you gonna order?
I'll probably the meatball one.
เดี๋ยวลุงเขาจะสั่งอันนี้ อันนี้เฝอ มีแค่ลูกชิ้นเนื้อเหรอ ลูกชิ้นเนื้ออย่างเดียว
กับสเต็ก
กับสเต็ก โอเค
With the meatball and the steak
Steak.
and the meatball.
Uh, what's that?
Uh, large.
Lost ask me okay.
Yeah.
ว่ามีบันเซล
Pancel for her.
and Miranda อะไรลูก What What do you want?
Um, I'll have the same thing as him.
Okay. Large.
What is your
Yeah.
An extra bowl for her. And then uh
Okay.
Taro boba, please.
taro boba.
นี่โบบ้าของป้ามาละ แล้วก็อันนี้โบบ้าของหลานสาว อันนี้เป็นเผือก
I think this one.
น่ากินนะ โอ้ย สีเข้ากับเล็บป้าเลย สีเผือก
Yeah,
Look at my nail and and the color. Look at that.
Oh, it matches.
<laughs> Yeah.
perfect corner. Boba.
อร่อยใช่ไหม บางเจ้าเนี่ย ไอ้โบบ้าเนี่ย
Mm-hmm.
ไอ้เม็ดดำๆเนี่ย คนไทยเรียกอะไรอ่ะ คนไทยเรียกเรียกเรียกไข่มุกเหรอ
Wow.
มันมันแข็งมากเลยเนอะอันนี้กินไปมันยังนุ่มหน่อย นี่เฟอของหลานสาว ลุง เดี๋ยวของป้าปั่นเซลโอ้ของป้าน่ากินมาก ว้าว that looks so good.
Thank you.
I got it. I got it.
โอเค Thank you, dear.
<laughs>
อืม
Hey, thank you.
น่ากินมากก็กรอบๆเห็นไหมกรอบๆ
That was really quick. Because his wife tried oh. Mm. Mm.
ไม่นึกว่าจะมากินนะแต่อร่อยอร่อย
Mm.
Randa two weeks ago, my blood pressure one hundred eighty-five, one hundred eighty-one,
Wow.
one hundred seventy-five, and oh my God, what I do wrong?
Eat some of that leek soup.
Yeah.
อือฮึ
Yeah.
Because what doctor give me two different kind of the uh, blood pressure medicine.
Mm-hmm.
And then when I get a, a new insurance, they forgot to transfer from Walgreens to Walmart one of the helper uh, blood pressure.
Uh-huh.
I can't figure it out until I just sit down and, oh my God, I forgot to get one of my blood pressure. Now it's one twenty-seven, one thirty-eight, one. Mm-hmm.
Healthy.
Mm-hmm.
This place is pretty big.
Yeah. And the doctor say, oh my God, Surapong, why don't you just go to emergency room? You can be die, you can be stroke, you can be everything.
Wow. When you have high blood pressure?
Two weeks ago, two or three weeks ago.
Mm.
And I can't believe it. I,
Now you can eat this one.
you know, God love me.
เปิดมา อันนี้คือข้างในบั่นแซวเป็นแบบนี้
มีกุ้งมีหมู
มี เอ่อกุ้งหมูสามชั้นถั่วงอกหัวหอม โอเค ปิดไปได้ มันก็เหมือนขนมเบื้องเราอะเนาะใช่ไหม
อืมเบื้อง
ขนมเบื้องบ้านเราอะขนมเบื้องคนละอย่างนะ ขนมเบื้องญวนหรืออะไรใช่ไหมที่สมัยก่อนที่กินกันอะอืม
อืม นี่ขนมเบื้องอุ้ยอย่าอย่า
พอแล้ว เยอะมาก อุ้ยคำโตเลย
อืมอืม
Good.
อืม
อืมอืม
ลกเลยลกเลย
อืม
Your turn.
One. I don't know how to
Dip some sauce. Oh, Pupu already give your sauce in there.
อืม
mm, put some of this on there.
How is that? It's crunchy, right? It's like a crispy.
Good. Same thing.
อร่อยมาก
มันต้องกินอย่างนี้ อืม
คำโตๆใส่เข้าไป
อืม
อืม ล้นปาก
อืม
ก็ใกล้หมดแล้วล่ะเนาะ อืม ดูดไม่ออก ดูเต็มหลอดเลย ลูกทั้งนั้นเลย อร่อย เนี่ย ผักที่เหลือพวกเนี้ยไม่รู้เขาเอากลับไปใช้อีกหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเนี่ยมันดูดีอะแต่ถ้าใครเอากลับไปใช้นะก็แย่เลย เพราะว่าช่วงโควิดไง
All gone now.
เออแดด <laughs> ทำไปเลย พริกเพิกโรยเข้าไป
All gone now.
ก็ไม่รู้แหละ อืม ทำไม่ให้เขาใครเอาไปใช้อีก
Okay. <laughs>
<laughs> อืม มากินร้านแบบนี้น่ากลัวเนอะอ่ะกินเสร็จแล้วบิดขี้เกียจเลยเหรอ
อืม
อืม
Start at five.
กำลังคิดอยู่ว่าจะไปซื้อของดีหรือเปล่าวันนี้ ให้ลุงไปนั่งอยู่กับยายแล้วป้าก็ไปช้อปปิ้งอยู่กับหลานสาว <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
You put them right here.
ไปได้ ใส่หน้ากาก อืม
Hey, thank you, man.
เรียบร้อย ออกได้ <laughs> เปิดผิดข้าง โอเค อู้ย โอ้โห แดดแจ๋มากเลย เอ้า จะเดินผิดทางอีก มัวแต่ถ่ายวิดีโอ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับไปบ้านยาย ไปดูแลยายแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวลุงฉาก็ไปส่งป้าที่ช้อปปิ้ง จะไปช้อปปิ้งกับหลานค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านยายนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย